ของทีมนะคะ ก็ได้ส่งเครื่องบินส่วนตัวนะคะ เครื่องบินของทีมนะคะ ไปเมืองจีนนะคะ แล้วยูที่เขาทำเนี่ย ก็เปิดเป็นเฉพาะคนไข้โควิดทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้เกดนะคะจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดนะคะ ที่รัฐที่เกดอยู่นะคะ ก็คือรัฐเมสซาชูเซตส์นะคะ ที่อเมริกานะคะ ซึ่งเมสซาชูเซตส์เนี่ยจะเป็นรัฐที่อยู่ฝั่ง ตะวันออกนะคะของแผนที่อเมริกานะคะ ก็คือตรงข้ามกับฝั่งแคลิฟอร์เนียเนอะก็คืออยู่ด้านซ้าย ถ้าทาง map นะคะ ดูไปก็คือจะอยู่ด้านขวาสุดนะคะของ map อเมริกาเนอะซึ่งเกดจะมา อัปเดตให้ฟังนะคะห้า ห้าอย่างนะคะที่ที่เกิดภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาในรัฐที่เกดอยู่ตอนนี้เนี่ยเนี่ยนะคะ ก็คืออันดับที่หนึ่งนะคะ เกดจะมาสรุปนะคะยอดผู้ป่วยทั้งหมดนะคะในอเมริกานะคะ ก็คือในอเมริกาตอนนี้ confirm แล้วเคสทั้งหมด ห้าแสนห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็ ฟื้นแล้วนะคะ ฟื้นตัวนะคะ ก็คือ recover แล้วนะคะ ก็คือ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปด คนนะคะ แล้วส่วนยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดของอเมริกานะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสาม คนแล้วนะคะ พุ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ส่วนรัฐที่เกดอยู่นะคะ ก็คือรัฐเมสซาชูเซตส์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยอด confirm ทั้งหมดนะคะ ผู้ติดเชื้อทั้งหมด สองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนแล้วนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ แล้วก็ฟื้นตัวทั้งหมดนะคะ ก็คือ สี่พันสามร้อยสิบหก คนนะคะ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเป็นยอดที่อัปเดตวันนี้เลยนะคะ วันที่ สิบ เมษายนนะคะ ปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ อันดับที่สองนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเองนะคะ ก็คือไม่ไม่นานมานี้เลยนะคะ ก็คือ รัฐที่เกดอยู่เนี่ย ก็จะมีทีมอเมริกันฟุตบอลใช่ไหมคะ ชื่อว่า Patriots นะคะ แล้วก็ คนที่เป็น owner นะคะ เจ้าของทีมนะคะ ก็ได้ส่งเครื่องบินส่วนตัวนะคะ เครื่องบินของทีมนะคะ ไปเมืองจีนนะคะ แล้วก็ไปเอาหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า มานะคะ เอ็น เก้าสิบห้า มานะคะ จำนวนหนึ่งล้าน สองแสนหน้ากากนะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะเอามาให้พยาบาล ให้โรงพยาบาล ให้หมอนะคะ ในรัฐที่เกดอยู่เนาะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทรัมป์นะคะ ซึ่งซึ่งก็ดีมากเลยค่ะ ที่เขาส่งเขาส่งไปเอาอะนะคะ ไปไปเอา ก็ที่จากในข่าวนะคะ ก็คือตอนที่เครื่องบินไปเนี่ย ถึงที่เมืองจีนเนี่ย กัปตันแล้วก็ crew นะคะ ของสายการบินที่เขาส่งไปนะคะ ของทีมเนี่ยนะคะ จะไม่ให้ลูกเรือนะคะ ลงจากเครื่องบินเลยนะคะ คือทุกคนอยู่ในเครื่องบินนะคะ แล้วก็คนที่เมืองจีนนะคะ ก็โหลดหน้ากากนะคะ เข้าเข้าเครื่องนะคะ ซึ่งใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคะ ในการโหลดนะคะ แล้วก็บินกลับมานะคะ มาที่สนามบินโลแกนแอร์พอร์ตนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดหน้ากากนะคะ ทั้งหมดล้านสองนะคะ ทำความสะอาดหน้ากากนะคะ ในในห้องที่เขาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็แจกจ่ายไปให้โรงพยาบาลในรัฐที่เกตอยู่เนาะ แล้วก็สามแสนนะคะสามแสนหน้ากากนะคะ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ ก็ส่งไปให้นิวยอร์กนะคะ ที่รัฐนิวยอร์กนะคะ ซึ่งซึ่งก็ดีมากๆค่ะ ก็คือก็คือเป็นการแบ่งปันกันเนอะ ก็ขับเขาก็ขับรถนะคะ ขับรถบรรทุกไปเลยนะคะ ขับจากรัฐที่เกตอยู่นะคะ ไปนิวยอร์กมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะประกบหน้าประกบหลังเนอะ ไปส่งให้นิวยอร์กนะคะ นิวยอร์กก็น่าจะค่อนข้างที่จะเป็นรัฐหนึ่งนะคะ ที่ว่า ผู้ติดเชื้อเยอะมากๆเลยนะคะ อันดับที่สามนะคะ ที่เกดจะมาอัปเดตนะคะ ก็คือ อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะว่าว่าว่าแฟนเกดน่ะทำงานอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ เป็นพยาบาลอยู่ที่ที่รัฐนี้นะคะ ก็จะมีอัปเดตอะไรเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะของสามีนะคะ ปิดไปแล้วนะคะสองโรงพยาบาลก็คือปิดไม่ได้ปิดทั้งโรงพยาบาลนะ ปิดเฉพาะห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ปิดไปแล้วสองโรงพยาบาล เพื่อเขาจะเอาพยาบาล ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ เอามารวมกันที่โรงพยาบาลที่สามีเกดอยู่นะคะ ก็ ให้พยาบาลทั้งหมดเนี่ยมาช่วย แล้วตอนนี้สาโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่สามีเกดทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ไอ ซี ยู ที่เขาทำเนี่ย ก็เปิดเป็นเฉพาะคนไข้โควิดทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีเฉพาะคนไข้โควิด แล้วก็เขาก็ไปเปิดอีกฟลอร์หนึ่งนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นห้อง ไอ ซี ยู ที่ไม่มี คนไข้โควิดอยู่นะคะ แล้วก็เอาพยาบาลจากสองโรงพยาบาล ที่เขาปิดไปนะคะ ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็มาช่วยทั้ง ไอ ซี ยู ที่มีโคมีคนไข้โควิด แล้วก็ไม่มีคนไข้โควิดนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งมากเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ย ไอ ซี ยู เนี่ย ถ้าเคส ไอ ซี ยู เนี่ยปกติถ้าเคสหนักๆใช่ไหมคะ เขาก็จะให้พยาบาลหนึ่งคนต่อหนึ่งคนไข้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเคสไม่หนักปกติเนี่ย ถ้ายังไม่มีพวกโควิดเนี่ยนะคะ ก็จะพยาบาลหนึ่งคนต่อคนไข้สองคนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะคือมันมันเยอะมากๆค่ะ เพราะว่า ไอ ซี ยู เปิดทั้งแบบ เปิดสอง ไอ ซี ยู ในหนึ่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งตอนนี้ แฟนก็บอกว่า หนึ่งพยาบาลเนี่ย ต้องดูคนไข้ประมาณสามคนแล้วค่ะ พยาบาลหนึ่งคนต่อคนไข้สามคนนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแผนกที่แบบว่า โดยทั่วไปปกตินะคะ เป็นแผนกที่ คนที่แบบ หนักจริงๆอ่ะเขาถึงไปห้อง ไอ ซี ยู ถูกไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ก็บอกว่า หมอนะคะ หมอแผนกอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเอ่อ surgeon นะคะ ก็ เป็นหมอผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะลงมาช่วยห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ทำทุกอย่างแบบพยาบาลทำเขาก็ทำได้นะคะ เขาก็ช่วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเออฉันเป็นหมอฉันจะไม่ทำตรงนี้นะอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้ทุกคนแบบช่วยกันมากๆเลยค่ะ ก็ แล้วโรงพยาบาลที่สามีเกดทำงานอยู่เนี่ยเขาก็สั่งเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรตู้แช่ศพอะค่ะ ปกติห้องเก็บศพเขาก็จะอยู่ในในโรงพยาบาลใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ตู้เก็บศพเนี่ยเป็นตู้เหมือนเก็บศพเคลื่อนที่อะค่ะ เอามาไว้หน้าโรงพยาบาลแล้วนะคะก็คือมาไว้ไม่ใช่หน้าโรงพยาบาลสิก็คือมาไว้ส่วนนอกของพยาบาลนะคะก็คือเช่ามาเพราะว่าคนคนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีอัปเดตเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วก็ไม่อยากจะเจาะลึกถึง ว่าสายการบินอะไรเนอะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะคะเพราะว่าเป็นกัปตัน กัปตันนะคะคนแรกนะคะของอเมริกานะคะเป็นกัปตันอเมริกันคนแรกนะคะที่เสียชีวิตจากโควิดนะคะ เพราะว่าได้เชื้อมาจากผู้โดยสารนะคะเป็นสายการบินในอเมริกาเนี่ยค่ะเกดจะไม่ไม่บอกนะคะว่าสายการบินอะไรซึ่งซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลของสามีที่ทำงานอยู่นะคะเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ อายุยังน้อยอยู่เลยค่ะอายุแค่สี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ ค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าเขาเนี่ยผู้โดยสารคนนั้นแบบไอไอไอแบบไอมากๆแล้วไอแบบไม่ปิดปากอะค่ะคนนี้นะคะก็ติดมานะคะติดมาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ สู้โควิดได้นะคะก็ เสียชีวิตลงเมื่อสองวันที่แล้วนะคะถือว่าเป็นกัปตันคนแรกนะคะที่ที่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็อันดับสี่นะคะเมื่อวันก่อนนะคะเมื่อไม่กี่วันนี้เองเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะคะเกดไป บี เจ นะคะก็เป็น เป็นเหมือนกับแมคโครค่ะที่ไทยนะคะขายส่งนะคะก็ เขาก็เริ่มมีต่อคิวนะคะเข้าไปใน ในห้างแล้วนะคะว่าใครจะซื้อของก็ต้องต่อแถวใช่ไหมคะแล้วก็แถวแต่ละแถวนะคะเขาก็จะ มีลายนะคะมีเส้นให้นะคะว่าเราต้องยืนตรงจุดไหนจุดไหนจุดไหนใช่ไหมคะ วันนั้นที่เกดไปนะคะ ไปก็ไปก่อนเที่ยงเนอะแล้วก็เป็นวันธรรมดานะคะ ซึ่งเกดต่อแถวอยู่ข้างนอกอ่ะ สี่สิบห้านาทีกว่าจะได้เข้าสี่สิบห้านาทีนะคะเพราะว่าถ้าหนึ่งคนออกก็คือหนึ่งคนเข้านะคะเขาจะเอาแบบนี้เนอะแต่ ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาให้ทั้งหมดกี่คนนะคะที่เข้าไปแต่ พอคนหนึ่งออกปุ๊บอีกคนหนึ่งก็เข้าไปเลยนะคะซึ่งแบบแล้วรัฐที่เกดอยู่อ่ะ มันหนาวไง <laughs> มันแบบไม่ใช่แบบร้อนใช่ไหมคะก็ต้องแบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบยืนหนาวอยู่ข้างนอกอ่ะสี่สิบห้านาทีก็คือแบบไปทีซื้อก็ต้องเอาให้คุ้มอะค่ะเพราะไม่งั้นก็ต้องไปทีก็ต้องไปไปต่อ ไปต่อแถวบ่อยๆแล้วก็แบบคิวแถวแบบยาวมากเลยเดี๋ยวเกดจะมีรูปสั้นๆนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะเกดถ่ายเอาไว้นะคะเมื่อวันก่อนให้ดูนะคะ นึงนะคะที่เกดไปเมื่อวานนะคะ Market Basket นะคะ เป็น local grocery store นะคะ ที่รัฐที่เกดอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อวานที่เกดไปเนี่ยก็แบบ งงๆ ก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ ไม่ได้แบบอ่านป้ายแบบเข้าไป ก็เหมือนกับเวลาเราไปเดินในห้างใช่ไหมเหมือนกับบิ๊กซีใช่ไหมคะ ก็มีช่องช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องนี้ขายอะไร ช่องนั้นขายอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็เดินเข้าเดินออกได้แบบ แล้วแต่เราจะเข้าออกใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาทำป้ายไว้ข้างบนนะคะว่า one way นะคะ เขาก็จะเริ่มช่องที่หนึ่งนะคะ ช่องที่หนึ่งสมมติว่า ฝั่งเนี้ย ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ช่องที่หนึ่งเนี่ย เวลาเราเข้าไปเนี่ย ก็เข้าไปนะคะ ก็ซื้อของใช่ไหมคะ พอเราไปถึงท้ายสุดเนี่ยของช่องที่หนึ่งแล้วก็ต้องวนนะคะ วนขึ้นมาจากช่องที่สองนะคะ พอจะจะไปช่องที่สองค่ะก็วนขึ้นมาค่ะ คือทุกอย่างจะเป็น one way เขาจะไม่ให้เดินสวนไปสวนมาสวนกันแล้วนะคะ เพราะว่า เขาเขาต้องการรักษาระยะห่างนะคะ เพื่อไม่ให้อ่าคนแบบ เขาเรียกอะไรประชันชิดกันอะบอกว่าบัมกันนะคะ ในการซื้อของ ก็เป็นช่องทางเดียวนะคะ ตอนแรกเกดเข้าไปเกดก็เดินสุ่มๆ เดินสุ่มๆ ครั้งแรกแล้วก็บอกเฮ้ย พอเหลือบไปเห็นอ้าว one way นะคะ เราก็คือ ช่องนี้ออกไม่ได้ช่องนี้เข้าได้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องดูนะคะ ตอนนี้รัฐเกดเป็นแบบนี้แล้วเนอะไม่รู้ว่ารัฐรัฐอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็มันก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ต้องต่อแถวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ Grocery Store นะคะ ทุกที่นะคะ ต่อแถวเข้าหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นเว้นระยะห่าง แล้วก็เขาก็จะมีstaff ยืนข้างหน้านะคะ แล้วก็บอกว่า เออ ตอนนี้เข้าไปได้ ตอนนี้เข้าไปได้นะคะ คนหนึ่งออกมา คนหนึ่งก็เข้าไปนะคะ ใช่ค่ะ เป็นแบบเป็นบ้านอะนะคะ เป็นแบบครอบครัวหนึ่งก็เข้าไป ครอบครัวหนึ่งออก ครอบครัวหนึ่งก็เข้าไปนะคะ อันดับห้านะคะเพื่อนๆ ก็คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ ตอนนี้เกดก็รออยู่นะคะ เมื่อเมื่อไหร่จะได้นะคะ เพราะว่าเกดเห็นบางคนอ่ะเขาก็บอกว่าเขาได้แล้วนะคะ บางคนก็บอกว่าเงินกำลังจะเข้า pending อยู่นะคะ แต่แต่ของเกดยังไม่ได้เนอะ ซึ่งตอนนี้ทรัมป์นะคะเขาจะให้เขาจะให้ต่อเขาเรียกว่าอะไร สมมติว่าสามีภรรยานะคะ สามีภรรยานะคะ file tax ร่วมกันนะคะ ก็คือยื่น tax ร่วมกันยื่น tax คู่นะคะ แล้วเงินรวมต่อปีนะคะ ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ ก็จะได้ สองพันสี่ร้อย นะคะ หนึ่ง สองพันสี่ร้อย ยู เอส dollars นะคะ เข้ามานะคะ บวกกับถ้ามีลูกนะคะ ลูกก็จะได้ ห้าร้อย เหรียญต่อคนนะคะ ไม่เกินลูกต้องไม่เกิน สอง คนนะคะ ซึ่งบ้านเกดเนี่ย ยื่น tax ไปแล้วนะคะ ยื่น tax ไปแล้วก่อนที่ลูกชายคนที่สองจะเกิดเนี่ย ซึ่งเกดคิดว่าลูกชายคนที่สองเนี่ยไม่น่าจะได้ ห้าร้อย บาทเนี่ย เกดน่าจะได้ เอ้ย ไม่ใช่ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย เหรียญเนี่ย เกดน่าจะได้แค่คนเดียวนะคะ ลูกแค่คนเดียวนะคะ อ่า เพราะว่าคนที่สองเนี่ยเกิดหลังจากที่เกดยื่น tax ไปก็คือ ลูกคนที่สองเนี่ยเกิดปลายเดือนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ แต่เกดยื่น tax ไปแล้วก่อนหน้านั้นตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ ซึ่ง เกดไม่ได้ทำงานนะคะ ซึ่งสามีก็ก็จะได้นะคะ ก็กะว่าประมาณ สองพันสี่ร้อย นะคะ บวก ห้าร้อย ครอบครัวเกดน่าจะได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ ก็เกือบ สามพัน เหรียญนะคะ ก็เกือบประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะคะ เงินไทยนะคะ ซึ่งรัฐบาลเขาก็จะช่วยนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะให้ ไม่แน่ใจตอนนี้ proof หรือยัง แต่ส่วนใหญ่เขาจะ กำหนดจากการยื่น tax นะคะ ก็คือถ้าเราเสียภาษีเราก็ได้เงินตรงส่วนนั้น แต่เกดไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายให้คนรู้สึกว่าคนที่ไม่มี social security เขาก็ได้นะคะ อย่างเช่นคนที่เป็น homeless นะคะ คนที่ไม่ได้คนที่ไม่ทำงานด้วย แต่ว่าเป็นคนอเมริกัน แต่ไม่แน่ใจว่า คนที่เป็นเอเลี่ยน ที่ว่าไม่มีใบเนี่ยจะได้หรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็ต้องลุ้นกันไปนะคะ โอเคค่ะ เกดก็จะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดที่รัฐเกดเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยู่รัฐอื่นนะคะ ในอเมริกาก็ ฝากคอมเมนต์ลองอัปเดตกันได้นะคะ ว่าสถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะประสบการณ์ที่เกดมาแชร์ในวันนี้นะคะ ยังไงก็ stay safe นะคะ stay home นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ